งั้นเรามาลองชิมกันเลยดีกว่า
เดี๋ยวค่ะ ฉันขอลองชิมก่อนได้ไหมคะ
ได้สิ นี่มันเป็นร้านของคุณเลยนะ
อืม อืม อร่อยจังเลยอ่ะ
อยากกินคนเดียวหมดละ
อืม เขาใส่อะไรลงไปเนี่ยมันอร่อยมากอืม
ตั้มดาว คุณเป็นอะไรหรือเปล่า ที่รัก นี่คุณเป็นอะไรเนี่ย นี่มันอะไรกันเนี่ย นี่เธอ พนักงานคนไหนเอาอาหารมาเสิร์ฟโต๊ะนี้ กล้าเสิร์ฟอาหารที่เสียแล้วกับลูกค้าแบบนี้ได้ยังไงอ่ะต้องจัดการหน่อยละ นี่เธอ ที่รัก ที่รัก คุณมาทำอะไรที่นี่
แล้วคุณล่ะมาทำอะไรที่นี่ทำไมถึงมากินข้าวกับเจ้านายของฉันทีนี้ฉันจับได้คาหนังคาเขาแล้วจะเอาอะไรมาแก้ตัวอีก
เจ้านายของบัว คือภรรยาของช็อปเอง
ฮะ คุณแต้มดาวเนี่ยนะภรรยาของช็อป
ที่ผมทำอ่ะ เพื่อเราสองคนนะ บัวลองคิดดูสิ ถ้าเราได้สมบัติของแต้มดาวมา เราจะรวยขนาดไหน นี่ คุณหัวเราะอะไรอ่ะ
รู้อะไรไหมช็อป อาหารที่คุณกินอ่ะ ทานให้อร่อยนะ
อาหาร เดี๋ยวก่อน นี่บัวจะทำอะไรของบัว นี่บัวจะวางยาช็อปหรอ บัวรู้อยู่แล้วใช่ไหมอะว่าช็อปจะต้องกินอาหารบนโต๊ะนั้นอะ แต่ตอนเนี้ยแต้มดาวเขากินไปแล้วนะ
ฮะ คุณแต้มดาวเป็นคนกินไปงั้นเหรอ
ใช่แต่เขาบอกด้วยนะว่าชอบมากอะ แต่ช็อปก็ไม่รู้หรอกนะ ว่าในจานนั้นอะมันมีอะไรอยู่ด้วย
แล้วทำไมช็อปถึงไม่กินเข้าไปล่ะ
ช็อปรู้นะว่าบัวตั้งใจจะทำอะไรอะ นานแค่ไหนกว่ายาจะออกฤทธิ์
มันก็ออกฤทธิ์ทันทีนะทำไมหรอ
แต่เขาจะทรมานมากไหม
ก็ไม่นะเดี๋ยวเขาก็ดีขึ้น
เป็นไปไม่ได้หรอก
ชอบหมายความว่าไงอะ
ช็อปพยายามหาทางนานมาก แต่ช็อปก็หาทางไม่ได้สักที คุณตำรวจครับภรรยาผมถูกวางยาและตอนนี้เขาเสียชีวิตแล้ว คุณตำรวจรีบมาที่ร้านตองติงฟิล์มเลยนะครับ
นี่ชอบทำอะไรของช็อปเนี่ยฮะ ทำบ้าอะไรของช็อปเนี่ย
บัวต้องเล่นตามน้ำช็อปไปก่อนนะเพื่อความรักของเราทั้งสองคน
นี่ช็อปจะทำอะไรอ่ะ
บัวแค่สารภาพกับตำรวจว่าบัวเป็นคนวางยา หลังจากนั้นอะ สมบัติทั้งหมดของแต้มดาว รวมถึงร้านนี้ก็จะตกเป็นของช็อป
แผ่นบ้าอะไรของช็อปเนี่ยบัวไม่เอาด้วยหรอกนะ
ช็อปสัญญานะถ้าช็อปได้เงินมาเมื่อไหร่อะ ช็อปจะไปประกันตัวบัว แล้วเราสองคน ก็จะได้อยู่ด้วยกันไง
อะไรนะฉันไม่เอาด้วยหรอก
ช็อปสัญญานะ
ก็ได้
บัวคิดถูกแล้ว มันเป็นวิธีที่ดีแล้วแหละ
นี่คุณบอกว่าชู้ของคุณวางยาภรรยาของคุณผมเข้าใจถูกไหมครับ คุณก็เลยจับตัวเขาไว้
ใช่ครับแต่กว่าผมจะจับตัวเธอได้อะมันก็สายเกินไปแล้ว แล้วตอนเนี้ย ศพภรรยาของผม ก็อยู่ในห้องน้ำนี่แหละครับ อะไรกันวะเนี่ย หายไปไหนวะ
นี่คุณหลอกเจ้าหน้าที่เหรอ
ผมไม่ได้โกหกนะครับผมพูดเรื่องจริง บัว ขวดยาพิษอยู่ไหน ผมรู้แล้วว่าจะต้องอยู่ในตัวคุณแน่ๆอะ
อยู่ในกระเป๋าฉันค่ะ
นั่นไง เห็นไหมครับ นี่ไงครับผมพูดแล้วนะว่าผมไม่ได้โกหก
นี่ภรรยาคุณท้องอืดเหรอครับ
ทำไมคุณตำรวจถามผมแบบนี้ล่ะครับ
ก็นี่มันยาระบาย
ฮะ เฮ้ยนี่มาอะไรกันวะเนี่ย
เดี๋ยวนะมีเรื่องอะไรกันคะเนี่ยแล้วทำไมตำรวจถึงมาอยู่ที่นี่อะคะ แล้วพนักงานของฉัน
แต้มดาวมันเป็นแค่เรื่องเข้าใจผิดกันนะครับไม่มีอะไรทั้งนั้นเลยครับ
สามีของคุณเนี่ยได้แจ้งมาว่าผู้หญิงคนนี้เป็นชู้ของเขา
คุณแต้มดาวคะ คือว่าช็อปเขาบอกว่าช็อปเขาโสดอะค่ะฉันไม่เชื่อเขาหรอกค่ะฉันก็เลยอยากจะแก้แค้นเขา ฉันก็เลยเอายาระบายใส่เข้าไปในอาหารที่คุณแต้มดาวกินค่ะ
ฉันรับแทนเขาเข้าแล้วล่ะ
สามีของคุณเนี่ยก็ได้แจ้งมาว่ามันเป็นยาพิษ
แล้วช็อปเขาก็วางแผนจะฮุบสมบัติคุณแต้มดาวหลังจากที่คุณแต้มดาวเสียชีวิตนะคะ
ที่รักครับอย่าไปฟังพวกเขานะครับคุณเป็น
บอกเงิน
นี่คุณตำรวจคุณเป็นตำรวจนะก็ต้องปกป้องช่วยเหลือประชาชนสิ
ผมจะปกป้องเฉพาะคนดีเท่านั้น
ที่รัก
ช็อป
ครับ
เธอมีอะไรเพิ่มไหม
ไม่มีค่ะ
ออกไปจากร้านฉันเดี๋ยวนี้เตรียมตัวโดนฉันฟ้องหย่าได้เลยคุณตำรวจคะเอาเขาออกไปจากร้านฉันทีค่ะ
ได้ครับ
แต้มดาวคุณใจเย็นก่อนนะครับ
เฟอร์นี่เฟอร์มาได้ไงเนี่ย ตั้งแต่ที่เราเรียนจบเนี่ยเราก็ไม่ได้เจอกันอีกเลยเนาะ
นึกว่าเรียนจบแล้วจะทำงานดีๆนั่งในห้องแอร์ออฟฟิศเหมือนฉัน แต่นี่มาเป็นแม่ค้าขายอาหารตามสั่งเนี่ยนะ พอดีฉันมาหาลูกค้า แล้วก็ผ่านมาเจอร้านเธอพอดี
หรอว่าแต่เฟอร์กินอะไรมาหรือยังอะถ้ายังเนี่ยเดี๋ยวเราไปทำให้นะ
ไม่ต้อง ฉันไม่กินอาหารข้างทาง เดี๋ยวท้องเสีย
ที่รักมาทำอะไรตรงนี้จ๊ะเนี่ย ร้อนก็ร้อน อย่าบอกนะว่ามากินร้านอาหารข้างทางสกปรกแบบนี้เดี๋ยวก็ท้องเสียหรอก
ฉันไม่กินหรอกค่ะ พอดีว่าฉันเจอเพื่อนนะคะ แต่สภาพแบบเนี้ย เรียกว่าคนเคยรู้จักดีกว่าค่ะ
โม
นี่คุณรู้จักโมได้วยเหรอคะ
อ๋อเราเคยรู้จักกันอะ ผมว่าไม่มีอะไรแล้วเรารีบไปกันเถอะ
ข้าวผัดร้อนๆได้แล้วจ้ะ
ขอบคุณนะครับ
โม
พี่เฮด มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ แล้วนี่กินอะไรมาหรือยังอ่ะนี่ฉันทำข้าวผัดเสร็จพอดีเอาไปกินก่อนสิ
ไม่กิน แล้วเรื่องของเราอ่ะมันจบกันไปตั้งนานแล้วอย่าให้เฟอร์รู้เรื่องนี้เด็ดขาดว่าเราสองคนเคยเป็นอะไรกัน
พี่เฮด ที่ผ่านมาเนี่ยฉันทำอะไรผิดเหรอพี่ทำไมพี่ต้องทิ้งฉันด้วยอ่ะ
ต้องมาจับ
นี่ คุณ ใจเย็นสิครับมีอะไรค่อยพูดค่อยจาและทำแบบเนี้ยดูไม่เป็นลูกผู้ชายเลยนะครับ
พูดมากนะมากนะ แกกล้าว่าฉันหน้าตัวเมียเหรอไอ้ขอทานดูสารลูกตัวเองดิ แต่มันก็เหมาะสมกับแกดีนะโม ส่วนเรื่องของเราอ่ะจบนะ
พี่เฮด คุณคะ ฉันขอโทษจริงๆนะคะ นี่เป็นอะไรหรือเปล่าอะคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ ว่าแต่ผู้ชายคนนั้นน่ะ เขาเป็นอะไรกับคุณเหรอครับ
แฟนเก่าฉันนะคะ
โม พี่ได้งานที่บริษัทตองติงแล้ว
จริงเหรอพี่เฮดฉันดีใจกับพี่ด้วยนะ
จริงดิพี่จะได้แต่งตัวเท่ๆแล้วก็นั่งทำงานที่ห้องแอร์เหมือนคนอื่นเขาแล้วไง เดี๋ยวพี่จะเลี้ยงโมเองนะ
พี่เฮดพูดจริงนะ
จริงดิ
พี่เฮด ช่วงนี้เนี่ยพี่ไม่ค่อยมาหาโมเลยนะพี่เฮดยุ่งเหรอ
คือช่วงนี้พี่ยุ่งๆน่ะ แต่โมถามมาก็ดีแล้ว พี่จะบอกโมว่า ช่วงนี้เราห่างกันสักพักเถอะพี่ไม่มีเวลา
นี่ พี่พูดแบบนี้ หมายความว่าไงอะ ห่างกันสักพักเนี่ยคือเราสองคนต้องเลิกกันอย่างนั้นเหรอ
ใช่
พี่เฮด ฉันผิดอะไรอะทำไมต้องมาบอกเลิกฉันด้วยอะ คือเขารังเกียจฉันนะคะที่ฉันเป็นแม่ค้าขายอาหารตามสั่งแบบนี้เขาก็เลยขอเลิกกับฉันนะคะ
แล้วทำไมคุณถึงไม่หาสมัครงานเป็นพนักงานบริษัทเหมือนคนอื่นเขาล่ะครับ
แล้ว การที่ฉันเป็นแม่ค้าเนี่ยมันน่าอายตรงไหนล่ะคะ อีกอย่างเป็นอาชีพที่สุจริตหารายได้ได้ด้วยแล้วก็เป็นงานที่อิสระที่สำคัญเนี่ยฉันก็ได้เป็นนายตัวเองแค่นี้เนี่ยฉันก็ภูมิใจมากแล้วค่ะ
คุณนี่เป็นคนที่มี mindset ที่ดีจริงๆเลย เอาไว้ผมจะมาอุดหนุนคุณทุกวันเองนะครับ พอดีว่าผมทำงานตรงไซต์ก่อสร้างใกล้ๆนี่เอง
จริงเหรอคะขอบคุณมากเลยนะคะ
โอ๊ย เฮดคะ ผ่านมาแถวนี้พอดีขอแวะหาเพื่อนเก่าหน่อยนะคะ
เอ้ยผมว่าอย่าดีกว่าคุณ
เฟอร์นี่วันนี้เนี่ยมากินข้าวร้านฉันเหรอจ๊ะหรือว่ามาคุยกันกับลูกค้าแถวนี้อ่ะว่าแต่ กินอะไรดี
ฉันแค่อยากมาช่วยเหลือเพื่อนเก่า
แล้วกินอะไรดีอ่ะเดี๋ยวฉันรีบไปทำให้เลยฉันว่าแฟนของเธอเนี่ยจะชอบกินข้าวผัดนะ
เธอรู้ได้ยังไง ว่าแฟนฉันชอบกินข้าวผัด
เออคือ น่าจะเดามั่วแหละมั้งใครๆเขาก็สั่งกัน
งั้นเอาข้าวผัดมาสอง ทำดีๆล่ะ
ต่อไปใส่ซอส โอ๊ย ลืมไปซอสหมดนี่นา ซอสแดงก็อร่อยเหมือนกันนี่นะ ข้าวผัดร้อนๆได้แล้วจ้า
นี่อะไร เอาอะไรมาให้ฉันกินฮะ รสชาติอ่ะก็คงไม่ได้เรื่อง
ข้าวผัดซอสแดงนะจ๊ะ คือว่าซอสที่ร้านฉันหมดน่ะ
โมเธอเนี่ยเป็นคนคิดอะไรทำอะไรง่ายๆเนาะถึงว่าเป็นได้แค่แม่ค้า คงไม่มีบุญวาสนานั่งห้องแอร์ แต่งตัวสวยๆทำงานแบบฉันหรอก เธอกับฉันอะมาคนละชั้นกัน
พอเหอะที่รัก เรากลับกันเถอะ
นี่1,000คงพอสำหรับรสชาติห่วยๆของข้าวผัดเธอนะ
คุณ เดี๋ยวผมช่วยเอง นี่คุณไม่ต้องไปสนใจคำพูดพวกนั้นนะ คุณต้องเก็บคำดูถูกอะมาเป็นแรงผลักดัน ผมจะช่วยคุณเอง หืมอร่อยมากเลยอะ อืม อร่อยจริงๆนะผมไม่พูดเล่น
นี่พูดจริงๆใช่ไหมอ่ะ
ผมว่าเนี่ยคุณทำขายได้เลยมันคือเมนูอะไรนะ
ข้าวผัดซอสแดงน่ะ
ข้าวผัดซอสแดงเหรอ คุณเชื่อปะผมไม่เคยกินอะไรอร่อยแบบนี้มาก่อนเลยอะ
จริงเหรอนี่ไม่ได้พูดโกหกใช่ไหม
ผมไม่ได้โกหก งั้นจานเนี้ยผมขอแล้วกัน
เฮดเราจะทำอะไรกันดีอะอยู่ๆบริษัทก็ปิดตัวลง แล้วเราก็ไม่มีเงินเก็บด้วยอะ
นั่นดิแล้วเศรษฐกิจเป็นแบบเนี้ย ไปสมัครงานที่ไหนเขาก็ไม่รับเลยอะและไอ้เงินเก็บที่เรามีเนี่ยใช้ได้ก็ไม่เกิน3 เดือนอะ
3 เดือน คุณเราจะทำอะไรกันดีอะไหนจะค่าบ้านค่ารถค่านู่นค่านี่อีกอะ
โอ้ยไอตอนมีนะคุณก็ไม่ยอมเก็บเอาแต่กินเอาแต่เที่ยวเอาไปช็อปจนหมด
นี่คุณอย่ามาว่าฉันนะ
เอาละเอาละเราอย่าเพิ่งทะเลาะกันเลย ผมว่านะเราไปหาแฟรนไชส์มาขายกันดีปะ
ให้ฉันไปเป็นแม่ค้าเนี่ยนะ ไม่เอาหรอกอายคนอื่นเขา
หรือคุณจะอด ทำไปก่อนเถอะนะนี่คุณลองดูร้านนี้ก่อนดิเผื่อเราจะถูกๆไถๆไปได้บ้างลองรับมาขายดูก่อนอันเนี้ย สวัสดีครับ ผมมาขอซื้อแฟรนไชส์ข้าวกล่องนะครับ
ค่ะ
โม
โม
โม นี่อย่าบอกนะว่าเธอเป็นเจ้าของ แฟรนไชส์ข้าวผัดแดงอะไปไม่ได้
เป็นไปได้สิครับ และตอนนี้ แฟรนไชส์ข้าวกล่องของคุณโมมีทั้งหมด100สาขาทั่วประเทศ
นี่แก ไอ้ขอทาน
เขาไม่ใช่ขอทานค่ะ เขาชื่อฟลุกเป็นวิศวกร คนนี้แหละค่ะ ที่ทำให้ฉันมีทุกวันนี้ ขอบคุณมากเลยนะคะคุณเฮด ที่คุณทิ้งฉันไปในวันนั้น
ทิ้งไปงั้นเหรอ นี่หมายความว่าคุณเคยเป็นแฟนกับโมเหรอ
เรื่องมันก็ผ่านมานานแล้วนะเฟอร์
คุณเคยรังเกียจฉัน ที่ฉันเป็นแม่ค้า แล้วก็ไปคบกับพนักงานออฟฟิศ สุดท้ายแล้วเป็นยังไงอะ คุณเองไม่ใช่เหรอที่ต้องกลับมาขอความช่วยเหลือจากแม่ค้าคนนี้
คือฉันเสียใจนะที่ทำกับแกในวันนั้นอะ
เฟอร์ฉันเองเนี่ยก็ไม่ใช่คนใจร้ายใจดำอะไรหรอกนะ ที่เห็นคนตกทุกข์ได้ยาก และจะไม่ช่วยเหลือ
จริงนะโม ขอบใจมากเลยนะ
แต่ว่าเราคงไม่ให้อภิสิทธิ์ใดๆกับคุณสองคนเพราะว่าเราเปิดในรูปแบบบริษัททุกอย่างเนี่ยจะต้องเป็นขั้นเป็นตอน
ได้ค่ะได้ค่ะ โม ขอบใจมากเลยนะเพื่อน
ฉันดีใจนะเฟอร์ที่แกเห็นฉันเป็นเพื่อนในวันนี้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ธุรกิจแฟรนไชส์ข้าวผัดแดง
ข้าวผัดแดงคุณโมครับหรือจะสนใจเปิดแฟรนไชส์ก็ได้นะครับของคุณโมเลยครับ
ใช่ค่ะ อร่อยชัวร์นะคะ
อร่อยชัวร์ครับ
โอเคค่ะโอเคค่ะ
ได้ครับ ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ